ทุกคนครับเรามา ขออนุญาตเจ้าของบ้าน <laughs> ถ่ายรูปดอกไม้ เพื่อนบ้านกันอีกแล้วนะครับสวยมาก เรามาสักค่ำเลยครับโอ้โหก็สวยนะ ว้าวสวยจังเลย สวยสดงดงามเลยครับโอ้ดู ดอกตุ่มๆของเขาครับน่ารักมากเลยไปด้โอ้น่ารักนะ <laughs> สวยมากครับ ดูดิ ดูดอกตุ่มๆของเขาครับก็ได้ โอ้ตรงนั้นสวยจัง นี่ครับรถคู่ใจของเรา ว้าวสวยมากเลยครับ ฟู พิกัดของเราซาก็จะไปกันที่มาเยือนน้ำตกโตนหญ้าปล้องกันอีกคนครับทุกคน นี่ครับ เราก็จะ มากระโดดน้ำตกกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันซะก่อนนะครับ <laughs> ก็จะเป็นน้ำตกที่ไม่ใหญ่มากอยู่ในเขตเขาคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาของเรานะครับ เป็นน้ำตกที่มีน้ำไหลผ่านตลอดนะครับทุกคนอยู่ใกล้เมืองนะจะมีน้ำตก ตลอดมีน้ำอยู่ตลอดปีเลยครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะถึงกันแล้วครับจากปากทางเข้ามาของน้ำตก ก็จะประมาณ หนึ่งกิโลเมตรครึ่งครับประมาณนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเมตรประมาณนั้นครับ ดูนี่ครับ เข้ามาก็บรรยากาศภายในก็จะ ร่มรื่นสักหน่อยครับมีแต่ป่าเขาแล้วก็สวนยาง ปาล์มครับ นี่ครับ โอเค ใกล้จะถึงกันแล้วครับ เนี่ยครับทุกคน ถึงกันแล้วครับ นี่ เราก็จะจอดรถไว้บริเวณนี้นะครับทุกคน หรือ ของน้ำตกโตนยาปล้องนะครับ อ่า เราจอดรถแล้ว ก็จะ เดินไปอีกประมาณสัก ห้าถึงหกร้อย เมตรครับ ก็จะถึงจุดน้ำตกจุดแลนด์มาร์คครับ ไม่รู้ว่าวันนี้คนจะเยอะหรือเปล่านะครับ เราไปดูกัน บริเวณทางเข้านี้ก็จะเป็น ฝายเก็บน้ำนะครับทุกคนนี่ครับฝายเก็บน้ำจากน้ำตกโตนยาปล้องนะครับ นี่ครับ ไปเราเดินต่อไปกันยาวๆครับ เราก็ได้รองเท้าคู่ใหม่ครับทุกคน ของแฮดด้าครับ ปกติราคาเต็มก็จะคู่ละ สี่ร้อย บาทนะครับ <laughs> แต่เราได้ส่วนลดตอนที่เขาลดราคาพอดีนะครับ ก็เลยได้คู่ละ สองร้อย บาทครับ นี่ครับถือว่าประหยัดลงไปได้เยอะเลยนะครับ ใส่สบายนะครับ เป็นรองเท้าเนื้อ ยาง สามารถลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับในการเดินทาง ลุยน้ำลุยฝนลุยฝุ่นลุยโคลนได้ครับนี่ครับ ใส่สบายครับ ใส่ไปท่องเที่ยวเดินทาง ต่างจังหวัด หรือใส่ไปทำบุญเข้าวัดเข้าวาก็ได้นะครับ เป็นรองเท้าลำลองที่ อเนกประสงค์สามารถเหมาะสมได้ใส่ได้กันทุกเพศทุกวัยเลยนะครับทุกคนนี่ครับ ใกล้ๆครับ สวยสดสะดุดตาครับ โอเคเราไปชมน้ำตกกัน นี่ครับมาถึงเราก็จะเจอ พี่มดกันครับนี่ เราก็ต้องแบบ ค่อยๆเดินระวังจะเหยียบพี่มดเขานะครับ ครับ นี่ครับ ฝนก็ตกด้วยครับ ก็จะลื่น เราก็ต้องค่อยๆเดินให้ระวังกันหน่อยครับ นี่ครับ สวยสดงดงาม เดี๋ยวเราก็จะลงเล่นกันสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไป ตลาดเกาะหมีกันต่อครับ นี่ นี่ก็จะมีน้องๆ สามสี่คนนะครับมาเล่นกันแต่เช้าเลย <laughs> โอ้ครับเดี๋ยวเราก็จะกระโดดบ้างวะ น้ำเย็นหรือเปล่าครับ น้ำเย็นไหม เออเดี๋ยวจะลงบ้างตั้งนิดนึง <laughs> โอ้ย นี่ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น จุดสูง ของ น้ำตกหน้าผาครับ นี่ครับ ครุบ ชู ส่วนด้านบนนั่นก็มีแอ่งที่เล่นอีกนะครับแต่ว่าเราจะไม่ขึ้นไปครับ อืมเพราะว่าจะไกลสักหน่อย แล้วก็เปลี่ยวไม่มีเพื่อนนะครับถ้ามีเพื่อนเราจะไปกัน นี่ครับ นี่ มาทุกทีก็ ใสสะอาดทุกทีครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้สวยสุด กระโดดตาครับจ้าง น้ำตกตอนยับร่องครับ โอเคลุย เราลงไปกระโดดกันกับน้องๆบ้างครับ <laughs> จริงเหรอใช่ตัวเล็กกันทำได้อยู่ ขออนุญาตถ่ายนะครับ <laughs> พี่เคยโดด แล้วมาเจ็บไข่ครับ โอ้โหสุดขีดครับ เจ๋งมาเลยอ่ะ โอเคครับทุกคนเราจะลงเล่นน้ำกันแล้วครับขออนุญาตเจ้าที่นะครับ โอ้ยเย็นนะเนี่ย อันนี้ประมาณกี่เมตรครับ
สามเมตรได้ค่ะ
เหรอ เอาพี่ยังพูดไปเลยว่าเมตรห้าสิบโอ้สามเมตรเหรอไม่น่าถึงกล้าโดด เคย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 มุดลงไปไหมเหรอแล้วก็มือหลังเนี่ย
ได้ให้กูลงไปเลย
เล่นอะไรเนี่ย เฉพาะตรงนี้ก็กลัวแล้วนะ อ๋อนู่น โอ้ลึกนะเนี่ยครับสามเมตรจริง
บอกมาเลยฮะ
เป็นสิ่งที่ดีจริงเลยครับ
โอ้ย
อีแล้ว น้ำเข้าหัว เนี่ยบรรยากาศโดยรอบของน้ำตกตัญญาบ้องครับ ยามเช้า ตีแปดครับ สองโมงเช้า อากาศดีครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึง เราก็จะอยู่รายล้อม ของต้นไม้ใหญ่ครับ นี่ครับ น้องๆสามคน ชื่ออะไรบ้างครับเนี่ย
ผมชื่อคุณเซนครับ
ฮะ
คุณเซน
เหรอ
ชื่อเชนครับ
เอาเหรอลูกครึ่งเหรอ
ครับผม
เอาเหรอ เฮ้ยไม่น่าละ <laughs> เออ หน้าตาดีเนาะอืมมีเขี้ยวด้วย เอาละครับทุกคน เราจะกระโดดจากที่สูงครับ จากที่สูง จะไปอยู่ตรงนู้นนะตรงนี้ เดี๋ยวนะขึ้นก่อนนะ หนึ่งสองสาม โอ้ โอ้ สุดยอดครับ เออ โอ้ หนึ่งสอง โอ้โห สุดขีดครับ โอ้โหตัวเล็กครับ ดูน้องตัวเล็กครับ มาดู หนึ่งสอง โอ้ อยากกลับไปเป็นเด็กเหมือนเดิมเลยครับ สุดขีดแล้วนะ ร่างกายน้องดีมากเลย แต่เราอายุเยอะแล้ว โอเคขอบคุณน้องมากเลย สนุกสุดขีดแล้ว ทุกคนครับเมื่อกี้ กระโดดน้ำสนุกมากเลยครับ <laughs> กระโดดกับพวกน้องๆนะครับสามคนที่เขาอยู่ในพื้นที่นะครับใน แถว ตำบลทุ่งใหญ่เนี่ยครับ วันนี้ เป็นวันหยุดของน้องเขาก็เลย มาเที่ยวกันครับ โอเค <laughs> กระโดดแบบสุดขีดแล้วเมื่อกี้ครับโอ้โหน้องๆเขากระโดดกันระดับสามเมตรครับ <laughs> ของเราของเราไม่กล้าครับไม่ใจพอมันสูงไป อืมด้วยอายุเยอะแล้วแล้วก็ไม่กล้า แข้งขาของเราก็ไม่ค่อยดีข้อต่อ ก็เลย โดดระยะ เมตรสองเมตร <laughs> ของน้องเขาสามเมตรครับ <laughs> โอเคสนุกมากเลยครับ นานๆทีได้แบบ มา ออก อะไรออกทริปออกกำลังกาย ในการเล่นน้ำ <laughs> ให้อะดรีนาลีน อะดรีนาลีนใน ตัวของเราพุ่งพล่านเนาะ กระแสเลือดมันไหลดีขึ้น โอเค เดี๋ยวเราก็เดินทาง ไปต่อกันที่ตลาด เกาะหมีครับอืมเราจะไปช้อปปิ้งกันนิดนึง ไปซื้อเสื้อมือสอง ราคาประหยัดครับตัวสิบบาทยี่สิบบาท สวยๆนะครับทุกคน ถ้าเลือกดีๆหน่อยก็จะได้ของแบรนด์นะครับ ไป เลย ดูนะครับนะ <laughs> ปูสวัสดีครับพี่นกเป็ด หรือว่านกอะไรนะ <laughs> พี่ Boonvictor จะกลับบ้านแล้วขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตรบกวนหน่อยนะครับ นู่นพี่ก็บินไปแล้วครับ ขอโทษนะครับ ที่รบกวน นี่ครับทุกคน เรามาถึงตลาดเกาะหมีกันแล้วครับนี่ เราก็จะมาช็อปเสื้อมือสองกันครับ ราคาย่อมเยาวราคาประหยัดครับตัวสิบบาทยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ร้อยครับประมาณนี้ นี่ครับผู้คนก็ มาเลือกกัน ครับข้างอยู่นะครับนี่ครับเราก็จะเอาสักตัวสองตัวครับ นี่ครับ จะให้ดูตัวนี้ครับทุกคน <laughs> แนวมากเลยครับดูต่อ สีแดงครับดูต่อน่าจะเป็นแบรนด์ของเขาครับ เดี๋ยวจะลอง ลองสวมดูครับ โอเคมีหมวกด้วยนะครับนี่ครับ สีชมพูลาว <laughs> ของคุณป้าก็มีครับ บรรยากาศ เราต้องใส่แมสนะครับเพราะว่าเป็นเสื้อมือสองอาจฝุ่นอาจจะไม่สะอาดอาจจะเข้าจมูกภายในของเราได้ งั้นเรามาเลือกกันลองกันครับ พอดีแล้วทุกคนเลยนะ สุดเจ๋ง ส่วนตัวนี้ก็จะแนวแนวสักหน่อยครับทุกคน แนวแบบ เอวลอยครับดูต่อ <laughs> เอวลอยครับทุกคน น่ารักดีนะ เดี๋ยวเราไปส่องกระจกดู นะครับทุกคน ตัวนี้จะเป็นเอวลอยครับ ดูได้ เป็นเอวลอยครับ สีแดงก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันโดยตลอด ขอทุกคนอยู่รอดปลอดภัย มีตังเหลือเก็บเหลือใช้ไม่ขาดมือกันนะครับ ธรรมะรักษาวาสนาดี ทริปนี้ บ๊ายบาย